ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้มาอีกบ้านหนึ่งเด้อวันนี้มาอีกบ้านหนึ่งครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งยายแล้วกินข้าวกับหยังเด้อ อ๋ออันนี้อายนอนเนาะ
เออ
แต่ยายเสีย
นั่งกินข้าวอยู่ได้เหรออยากข้าวเลย
เยอะข้าวแล้ว อืม
ไม่ใช่นะมากินข้าวเนอะ
ได้ยังกินยาย
กินแกงเห็ดนะ
ปลา
อืม
เป็นตาแซ่บแท้
อืมมากินเนอะ
เฮ็ดหยังอันนี้นะ
ว่ากินข้าวยังบอกกินเนอะ
ยังบ่กินเยอะ
แกงเห็ดก็
ผู้ปั้นข้าวให้หลานพร้อม
อืม อืม
เออเฮ็ดไปเลยนะยาย
เห็ดก็
เฮ็ดก็
อืม มาเนอะ
เอาเลยเอาเลยกินเลยขอบคุณหลายๆ
อืม
ขอบคุณหลายๆแต่บ้านแต่บ้านใดเนี่ยแต่บ้านกูบุญนี่แหละ
แค่บ้านไหน บอก
เออ
โอ้แม่ข้าวหุ่นบอกหุ่นตักนะ
บ่รู้จักบ่
อืมตาบอกเห็นหุ้งนะ
ตามบ่เห็นหงล่ะ
อืม
บ่เห็นเลยบ่คอยนี่
อืม ฉันได้ก็บอกถามละแม่นไผมานี่
เออ
บอกหูตัก
บ่รู้จัก
อืม
นอนเนี่ยแล้วนอนใส่นอนเนี่ย
นอนนี่ได้ห้องตอนนี้ได้
นอนนี่นะ
เออ ตา ตาแล้วเนี่ยบ่เห็นบ่เห็นหลายปีแล้วบ่
โอ้ยมันห้าหกปีได้ละ
อ๋อ
บ่เห็นตั้งแต่เฮิง
ห้าหกปีแล้วแต่
อืม
อืม
ไปก่อนทันอีกบ่
ก็ถ้าอีแม่มันเกือบกะข้าวสิบปีผู้
ลูกค่อยก็จักได้จักปีไปเป็นทหารมาอืม
เออ
ล้านก็จนหกปีแล้วนี้
อืม
เออตั้งแต่หกปีบ่ตั้งแต่หลาน
โอ้ย
อืม
แต่แต่ค่อยยังบ่เอาบักผล
อ๋อ
แม่มันเกือบสิบปีแล้วว่าเดี๋ยวนี้
นี่เพื่อไปหาเฮ็ดโอ้ยเขาก็
เออพอเท่า
บ่เท่าเออ
อืม ตาโค้งหันเรียกไปหาเห็ด
อ๋อ โหโหแล้วไปอ๋อ
ใส่เบิดได้บ่หำ
<laughs> ปั้นข้าวเพื่อหลานพร้อม <laughs> เออ
เอานี่
แนมแนมไม่เห็นเลยบ่
บ่เห็น
มีเห็นไร
เห็นไม่เห็น เห็นลังละ
งมเอาไร
บ่อยเห็นอะไรได้งมไปเลย
บ่เห็นเลย
งมเอาละ
น้องงมเอา
อืม
อืม
ล่างก็บ่บ่ล่างเลย
บ่ลาง
บ่เห็นจักกระตัดนี่เดียวหน้าคือไตไก่นี่เดียว
เออ
หัน จู้เสียงป้าง
อ๋อชื่อเสีย
หากบ่จู้คนไร
เออชื่อ
จักไทยบ้านใดย่าไทยบ้านใดแล้วบ่จัก
เออชื่อชื่อเสียงป้าเอา
เออเสียงป้าก็จักแม่นไผอันนี้
อ๋อ
อืม บ่จัก
แต่เราไม่เคยเห็นซ้ำเนาะเอามาเยอะ
บ่เคยเห็น
เออ
แม่นไผ
คอยไทยบ้าน
ขอโทษอีได้เด้อชื่อเจ้าวะในใด
เออคอยซื้อตาถีนบ้านกกอกโผ
บ่
เออ เจ้าเดี๋ยวคนบ้านนี้เลยบ่
อืม
เจ้าเกิดอยู่นี่บ่
อืม
เกิดอยู่นี่แสดงว่าต้องหูจักอีเม
ไผอีแหม
อีเมนายซ้าย
เออหูจักอยู่หรอข่าวอีสานอีสานไหน
เออ
เออ
งานนั่นถ้าถ้าเว้าเรื่องแม่นี่ฮู้จักกันบ่
อืม
เขาในซุกหนุ่มมันนี่ฮู้จัก
อืมจังนี่นายชุกนายซ้ายนายอี
เออ
อืม คำอัน
เขา เขาแยกกลมหนุ่มมันนี่ฮู้จักหมดเบาก็
เออหูจักอืม
นานอ๋อคอยรู้ในซ้ายคอยนะ
อืม
เออ
ลูกตาอันลูกนายซ้ายลูกตาอันนั่นเนาะ
ตามูลน่ะ
เออตาหมุนฮะ
เออตามูลฮู้จักแม่นบ่
อืม อืม
เนาะสมัยเราหนุ่มเราก็มาหาเล่นฮอดพี่
โอ้ย ไปเสียหญ้าให้เดียว
บ่
เออค่อยไปเสียหญ้าให้ยาวเลยนะ
เออ
อืม
ตามูลนะ
เออ
ยึด
ไปลำนาก็ไป
อ๋อไปดำหน้าก็ไป
อืม อืมบางคนยังมีและตาบอดนะ
อืม
อืม
เราจ้างมือจากบาท
ห้าบาท
จ้างมือละห้าบาท
เออวันละห้าบาท
สมัย วันละห้าบาท
เออ
มันละพ่อกินบ่วันละห้าบาท
บ่ได้พอกินอย่างนั้นผัด หกบาทห้าบาทหกบาท
อืม
มันบ่ได้หลาย บอกคือเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเอ้ย
อืม ว่า <laughs>
ดังเพื่อก็ห้าโดยค่ะอีแม่เจ้าไปซื้อ
เออ เออ
เจ้าไปจ้างเขาเสียหน้าวันจากบาทวันห้าบาทหกบาทบอกว่าให้ดู
เออ
ถามดูถามอีนายซ้ายอีนายชุกอีนายนะ พอเจ้าค่อยกับอีนายยอหันเดียวเด้อ
นะ อ๋อ
เมียตาเยินหันเดียววันนี้เด้ออืม
เมตาเยินบางกระบุญเนาะ
เออ
เออ
แม่วันนี้
โอเค
เอื้อยดาวกับอีนาย
เออเอ้ยนายงเนาะ
อืม
โอเคได้ถามแม่ให้
น้องนายยงอะไร
อืม
เออ อันนี้ข้าวสาร
เบา
เอามาคือ
เบา
เออ
ขอบคุณในหลายเด้อ
ครับ ข้าวสารสองถุง
อืม
เออถุงละห้าโลอันนี้นมบอกไว้ให้เจ้ากินเด้อนี่นมเด้อ
อืม จ้า
เดี๋ยวนะไข่น้ำ
อืม อืม
ครับ นี่เด้อจับเบิ่งก็ได้ถ้าจับเห็นเออละอันนี้อันนี้
อืม งมเอานี่นะงมนี่อืม
เออ แล้วก็ในนมอันนี้
อืม
อันนี้ไข่กับอันนี้หมาม้าอันนี้
อืม
อันนี้
อืมเออโอ้ย ทางอันนี้นะนะทางบ้านลูกหลานนะอืม โอ้ยจบแค่ไหนนะ อืม
ของ
ขอบคุณนะได้เด้ออืม
ครับคอม เอฟ ซี เพิ่นน้ำเพิ่นร่วมเดี๋ยว
จ้า
เออ กินหลายๆเขาอ่ะ
อืมหัน
เออ กินเลย
กินละ
อืม โบ้งเดี๋ยวไม่ได้บ่โบ้งไม่เอามาตักบ่
โอ้ยตักบ่เป็นได้บ้วง
บ่
เข้าบ่เป็นเข้าหูปากนี่
เออ
อืม
เนาะ
กินที่สั่งก็แล้วมือแล้วจับ
เออ
ค่อยบอกแล้วให้ไผ่มากินนำได้อืมยางเขาขี้เดียด
บ่ อ๋อ <laughs>
อืม กินผู้เดียวค่อย
เออ
อืม
กับหลานเนี่ยเนาะ
เออกินกับหลานนี้นะ
เออ
ว่าพื้นที่พื้นช่างกะ ชูเอ้ยแบ่งเอามาให้กูไรกูกินผู้เดียว
อืม ยายเขาขี้เดียด
เออยันเขาขี้เดียดอืม
เอ อ
บ่ได้เอาบ่วงมิได้เอามือเอาบ่วงผัดมันเหียไปทางไหนบ่เห็น
เออยามันเหีย
อืม
เออ เนาะ
ว่าพื้น กินอันนั้นอันนี้ก็คือเดียว
เออ เออ
หันค่อยบ่ได้ให้ไผ่มากินนำได้
เออ
ยันเขาขี้เดียดนี่แล้ว
เข้าน้ำแล้วไปผู้เดียวเราอยู่
อืมไปผู้เดียว
เออเราอาศัยง่มไป
อืม
อืม
ไปผู้เดียวไปอาบน้ำไปท่ายเบานี่ก็ไปผู้เดียว
หาเคย ต้อง เออ ต้องตีไม้ลาวเพื่อเรายุบไปนำก็ได้
ตีบ่ได้
ขวางทาง
เออขวางทางเขาเขามาเที่ยวตลอดอยู่
อ๋อมันได้ขวางทางเที่ยวเนาะ
ก็ได้ขอวัดไม้นี่นะขอไป
เออ
วันไม้ไปโปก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 นี่นะ
เออวัดไม้ไป
อืม
อืม
เออนี่เผื่อยานเราล้มเลยอีแม่ก็ยังล้มเลยอีแม่ล้มหลายรอบแล้วเข้าห้องน้ำบ่
อืม
อืมยาน
อีนางชัย
อันนี้ฮะมันบ่ล่มแต่อันนี้ฮะมันต่ำ
ฮะ อีแม่ก็ป่วย
นี่มีแต่หัวนี่ได้ ไปก้อนหัวนี่ได้ต่ำ
เออ เออห
อืมั
วต่ำก่อนเนาะ
ชูเอ้ยอย่าเอารถไถเว้นทางได้กูต่ำไปกูบ่เห็น
เออ
อืม หันเข้าพระอีตูนี่ก็โอ้ยหลานไข่พระอีตูพายพันมาไข่พระอีตูกูนี่ชัว
เออ
ทางลูกตัวนี้ก็ว่าแจ็คละขบอถามด่านมึง อีเฮียนบอสไข่พระอีตูไม่ทำโอ้ยตับกับอันนี้แล้วนี่
อ๋อหนีบมือเลย
โอ้จุนแม่นเหน็บมือกูเตะ
ตัดเอง
อ๋อก็ก็ตอนนี้เออใครเรายังโอเคเรายัง
อ่าน
ยัง
โอ้ยพูดแล้วล่ะอีกระไดกระรอที่หลายหลานนี่กะ
อืม เออ
อัน
เจ้าของเจ้าคนเออน้องนะ
หึ
เจ้าคนเจ้าของลูลา
ลูกล่าชุด
ลูลาซื้อ
อืม
เบ้าดำเด้
ลูกสองคนที่สอง
ท่อสองนี่บ่
เออสามคน
ไผแน่
กับอีเมอร์
อีเมิบ
อ๋อไอ้เมิบเนาะเออเห็นไหมเห็นได้บ่เมิบลูกกกบ่
เออ อีเมิบ
ลูกโก๊ก
เออ
อ๋อสามคนบ่ลูกเจ้าน่ะ
เออ
เออ
ในสาม
เออ ผู้ชายผู้หนึ่งผู้หญิงสอง
เออ
อืม ใครเราเบ้าดำเราก็ขยัน
อืม
ไปเพิ่มมันนี้เบ้าดำ
ไป
ไปให้
มือหายโพ
อ๋อไปเมื่อไห
เบิดแต่บ่หาม
เออ เออ เหลืออยู่ <laughs> ถูกแล้วเราจ่าจะ
บอกได้กินข้าวข้าวคุณ
เออ
ก้มแต่หน้า
เออ
อ่ะ โอ้ยยังบอกแพ้เนาะจ้ะ
ยังบ่แพ้
โอ้ยพี่
เออ
ยังได้คำแต่
เออเอากินละเอากินย่าเอเธอแล้ว
อืม
ลาเออ
อืม
เออ กินแค่นี้แหละลูกเจ้าของอ่ะ
เอามาบอกกะโลก
ครับบอกเขานะอ่ะเด้อยายเดี๋ยวค่อยเมื่อเด้อเด้อล่าเมื่อแล้วครับ
เออ อยู่ดีไม่แห้งทุกใจทุกไข่เด้อ
ครับสาธุครับยายครับ
เออ เมื่อก็ทำรับมันด้วยเด้ออืม
สาธุครับผม
เออ มาเยี่ยมมาหยามเดี๋ยวเดี๋ยวนี้นะ
ครับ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  โอเคครับขอบคุณครับ
มัน คำค่อยผัดบทเลยจู้นะคำบอกบอกให้กระบอกจู้นะ
เออในวันแล้วมันค่อยก็จะหามาอยู่มันไม่เคยเห็นอ่าไม่เป็นเออ
เออ เจ้าไปอยู่ในคมบุญนะ
ถ้าไปอยู่นิคมคำซอยแล้วก็มาอยู่ผีแล้วก็มาอยู่บ้านเกาะเนี่ยค่อยก็เริ่มมาขายของอยู่บ้านกดบุญนี่แหละ
อื ม อืม อืม
อืม แต่ว่าค่อยก็ไม่ค่อยได้มามี
อืม
มาเธอนึงเนาะเหิงแล้วละ รู้สึกเอาเปิมเอาปุ๋ยมาส่งประมาณนี้โอเคเมื่อเลยเด้อยายเด้อ
อืม จ้า
ขอบคุณครับ
เมื่อ